สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกๆท่านนะครับนะคลิปนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับมือใหม่เริ่มใช้คอมพิวเตอร์นะครับก็คลิปนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับนะก็จะมา บอกข่าวเล่าแจ้งนะครับนะสำหรับ มือใหม่เริ่มใช้คอมพิวเตอร์ต่อไปนี้เนี่ยทางช่อง IT บ้านๆเนี่ยก็คือจะมีการไลฟ์สดนะครับนะจะมีการไลฟ์สดนะครับถามตอบกันตรงๆเลยนะครับถามตอบเลยเกี่ยวกับปัญหาคอมพิวเตอร์นะครับนะ ก็คือถ้าเกิดท่านผู้ชมหรือ FC ท่านใดเนี่ย มีปัญหานะครับเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ก็คือจะถามตอบกันแบบสดๆนะครับในไลฟ์สดเลยนะครับก็น่าจะประมาณวัน2วันนี้แหละนะครับนะวัน2วันเนี้ยผมก็น่าจะได้ไลฟ์สดสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่นะก็เดี๋ยวถามตอบกันแบบสดๆเลยนะครับว่าโปรแกรมนี้ทำแบบนี้จะทำแบบนี้ทำยังไงหรืออะไรยังไงนะครับต่อไปนี้เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดนะครับให้มือใหม่นะครับที่ กำลังจะศึกษาหรือ จะปรึกษาเรื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยก็คือถามมาในไลฟ์สดได้เลยนะครับนะถ้าช่วงเวลาไลฟ์สดเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะประมาณไหนเดียช่วงสักประมาณ2 ทุ่มไหม นะฮะหรือท่านผู้ชมแล้วก็ FC ท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้นะสนใจนะครับสำหรับมือใหม่นะครับสนใจแล้วก็แนะนำนะครับแนะนำมาได้เลยนะครับว่าให้แนะนำวันไหนนะครับ request มาเลยให้แนะนำที่จะให้ผมเนี่ยไลฟ์สดถามตอบกันแบบสดๆเลยปัญหาคอมพิวเตอร์วิธีทำนะครับหรือทำไปแล้วมีปัญหาตรงไหนอะไรยังไงก็ถามตอบกันแบบสดๆเลยนะครับนะก็คอมเมนต์เข้ามาว่าจะให้ผมเนี่ยไลฟ์สดวันไหนนะไลฟ์สดวันไหนแล้วก็ช่วงเวลาไหนเอาแบบนี้ดีกว่านะครับนะง่ายดีนะครับถามตอบกันแบบสดๆทำกันแบบสดๆเลยนะครับผมจะไลฟ์สดแล้วก็ตอบแล้วก็ให้ทำกันเลยนะครับทำไปด้วยนะครับแล้วก็ถามผมไปด้วยนะครับก็น่าจะไวก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับมาบอกข่าวเล่าแจ้งนะครับสำหรับท่านผู้ชมแล้วก็ FC นะครับทุกๆท่านที่เป็นมือใหม่กำลัง ศึกษาเรื่องคอมพิวเตอร์นะครับนะกำลังใช้งานคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับก็เตรียมไว้ได้เลยหรือคอมเมนต์เข้ามาเลยนะฮะขอ request หน่อย นะครับขอความเห็นหน่อยก็คือให้ไลฟ์นะครับให้ไลฟ์สดเนี่ยช่วงเวลาไหนแล้วก็วันไหนเอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะเอาเสียงข้างมากนะครับดูคอมเมนต์แล้วนะครับถ้าดูคอมเมนต์แล้วเนี่ยวันไหน มีเสียงข้างมากแล้วก็เวลาไหนมีเสียงข้างมากผมก็จะทำตามนั้นเลยนะครับก็ จะได้สะดวกนะครับสะดวกท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกๆท่านก็แล้วกันนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันนะฮะในไลฟ์สดนะครับนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ